ตาย
โอ้ยไปยัง
แหวนมาพี่แหวน
อย่าไล่อย่าแรงนะกูยันกูตำเจ็บปวดเด้ อย่า
เข้ามา
ไม่ อย่าแม่
<laughs> แหวนเข้ามาพี่แหวนสบายดีปะลุงไว้สบายดีพี่น้องสบายดีนะจ๊ะเด้อมื้อนี้วันใหม่เข้ามาบ้าน ใกล้สิมืดแล้วออกเมื่อบ่ได้ได้บัดนี้หาโลดหาบ่มีตาได้พี่น้องเอ้ย อยากมาเล่นน้ำเอ้ยแหวน เด้ แหวนเอามาพี่แหวนเข้าไปยังนะฮะนะอย่าเข้าไปประตูสิหนีบ มืดเลยพี่น้องเอ้ย ออกเข้ามาประตูสิหนีบ ออกมาเข้ามาในพี่ อีอ้วน อีหมูตอน อีหมูตอน
หมูตอน
อีหมูตอน อีหมูตอน
อันนี้
อยากกินได้บ่หลายๆเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดอันนั้นเห็ดบดอ่อน ใส่ไข่มดแดงใส่อันนั้นพี่น้องเอ้ยใส่หมักบวบ ใส่อัน นั้นน้ำ ไม่ยังก็บี
ผักหวาน
ใส่ผักหวานน้ำพี่เด้พี่น้องจ๋า เอาลงโหลดวีผักติวนะ โพดอกอก ใส่เครื่องปรุงมาเลยพี่
ใส่ ปลาแดก
เป็นนัวฮะละใส่บ่
ใส่แบบนี้
จางบ่ ผักหวานบัดสิปรุงยังใส่บ่
หัวช่วย
เห็ดบดอ่อนใส่หมกบวบใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ผักหวานจ้าพี่น้องจ้า อาหารแลงมื้อนี้เฮ็ดอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่บ้านนะจ๊ะสีมือน้องสาว ไปเข้าคุกพะวะ วันใหม่ก็เล่นนี่ก็แวนเล่นก็เล่นแท้ๆ คันพอกันเธอได้นั้น พากันเล่นเล่นนะหักบ่ย่อหักบ่จ้อยได้มอน่ะก็ได้ บ่อนคือเก่า
จาง
จ้างค่ะวะใส่เกลือ จะใส่ลายปลาแดกนะมินปลาแดกไม่ใหญ่นะมิน
มันได้เม็น
ฮะ ปลาแดกอันอยู่นะนะ มันลมพัดมามาได้นะมินห้วยห้วยอยู่ ปลาแดกมินพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้คักอยู่ ไม่แต่ควรเราแกงหน่อไม้มื้อนี้ กินซองเถา ใส่ปลาร้า พอเดี๋ยวมันจะเค็ม แต่แซ่บพี่น้อง แกงเห็ด เห็ดบดอ่อน ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ นี่ยังไหน มักบวบ ผักหวานได้แห้งแซ่บแนวมันเลยพี่น้องแกงใส่ผักหวานนะ บ่ได้เอาปลาแห้งมาใส่เนาะ ปลาแห้งกระทะละแห้งคากซ้ำ มื้ออื่นจะสิตากอีกแดดซอง ปลาแห้งลืมเอามามันบ่ทันแห้งมันยังอันนั้นอยู่ เขียดให้แห้งไว้เขียดน่ะตากใส่กันเขียดแห้งก่อนปลาบ่แห้งมันตัวใหญ่เด้ ผักหวานลงจ้า บ้านเฮาบ่มีดอกผักหวานนะอยู่แถวใดก็ สิตักมากินอยู่นะได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอานางอันนี้ลงมาจีเบิ่งก่อน นางอันนั้นนางหยังเกาะ พี่น้องใครเคยกินนางหลวงพระบางนี่ดิ สมัดขาวคักเถอะเนาะ แน่นางเข้มแดนี่นะพี่น้องเอ้ย ขาวขาวเอามาจีเบิ่งก่อน เอามาสองเส้น เอามาเบอร์จีเบิ่งก่อนพี่น้อง พี่น้องจ๋า ไม่ยังบีไม่ยังยายังอันนี้นะ ยายัง
คอลลาเจน
ผิวขาวเขากินได้บ่ ฮะ
คือภาพ
เอาลูกจังขาว <laughs> ตาใครเลยไหม จะเอาหน้านี้มาจีพี่น้องเอ้ย
ตักใส่แซ่บแบบนี้ทุกอย่างกับบ่มี
กินมาแวน นี่คืออะไร
อันนี้คือ ตั้งใจอะไร
หนังทงยางยังอันนั้นนะลูกเอามาใส่อันนี้
ไม่กินอ่ะ
มาใส่หนังไว้ทงยางยังอันนั้นมาให้แม่ มันใหม่อันใหม่สบายดีป้าลุงสบายดีป้า
ป่าลุง
แวนแวนสบายดีป้าลุงเร็วๆมาหลินเอ้ยแวนจ้ะทงยางอะไรเนี่ยลูกทงสู้มาได้ใส่ ฮะ
ผู้ชาย
ทงเอามาจะใส่ลูกทงเอามาได้ใส่นี่นะ
เก็บมาเก็บมา
ใครเก็บมาทงยังก็
ใช่เหรอ
ฮะ
ต้มน้ำแข็งโอ้ยน้ำก็น้ำแข็ง
น้ำแข็งไผ่น่ะ
ทงยัง
ทงน้ำแข็งไผ่สีใส่แกงเฮ็ด มันบ่ได้หัวบ่แหละ มันบ่ได้หัวบ่แหละ <laughs> เขาเก็บเอาได้
เก็บมา
จักแลเด็กหน่อยเขาเก็บ บ่มีดงหัวอยู่วะ มันเบิดเลย
ไปกลับมั้ง
ฮะบ่ใส่หันแหละ สิห่อมากินอยู่หน้าเลยบัดนี้ มืดเลยเด้รถบ่ได้มีตาได้พี่เอ้ย รถตาบ่หุ่งเด้
โอ้
ผัดบ่ได้เอาโคมมาพี่น้องเอ้ยสิได้งมมืดเมื่อแล้วบัดนี้ซองแม่ลูก มากินอยู่นาบ่ได้ ติดไร่ติดนา อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า ถุงยางน้ำแข็งหยังวะ
ใส่ข้าวใช่
ถุงยางหยังถุงยางไอ้เสืออันนั้นถุงยางอัน เขากินอันน่ะบ่โอเลี้ยงบ่
โอเค
เอาคงเอาถุงยางน้ำแข็งสักคน
ใส่ระเบา
ที่เป็นหยังใส่รถ บ่ตายมั้ง เออเอื้อมพี่น้องเอ้ย
อัน
พ่อใหญ่เรามาจากโมงบัดทีนี้
เชื่อที่แต่ พักอันที่
เพิ่นก็พาเราไปแล้วแหละอีพ่อบ่มาก็ได้ ไปเบิ่งแม่ยายแกนน่ะ มันค่ำแล้วเขาบ่ได้ไปดอกคงรถบ่มีตา คันว่ามานอนบ้านเดี๋ยวสิได้ไปหรือว่าไปกลางเว้นเอ้า พาอีใหม่ไปหามันเด็กน้อยหลายบ่อยากไปไปบัดอีใหม่บัดไปนำ เด็กน้อยยั่วยั่วอยู่บี้เอ้ย
อืม มาเบิดบ่
ลูกหลานเราหลาย เด็กน้อย โอ้ยแต่หลานในเฮือนก็หลายพอแห้งแล้วนะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว กินฮอดมื้ออื่นเช้า พี่น้องเอ้ย
แม่
มันก็แซ่บและแกงอันนี้ค่ะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิจี เมื่ออันลองจีเบิ่งจีคือเฮาจีนางเข้มเฮานี่แหละเนาะมันหักบ่มีขนเนาะ
วิธีทำแต่แฟนเนาะ
นางบ่มีขนพี่น้องเอ้ย ใครเคยเห็นนางบ่มีขน
เนี่ยมันจะกินได้บ่
เราว่าโอเคพี่น้องสจิวมาหน้ากันเด้อจ้านี่ได้กับข้าว
ไปใส่หน้าที่มันเสียพูดถึงอย่าง
โอเคพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เราจิวก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิวบานาเลยเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
ไหนไม่ใช่เมื่อ
บ๊ายบาย
ไปนั่นนั่นใช่เมื่อแล้วลูกไป
จ้า